คุณคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกวงการนางงามที่ทำเอาแฟนคลับใจหายวาบเลยทีเดียว เรื่องราวเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ หลังจากที่พวกเราเพิ่งจะผ่านพ้นค่ำคืนแห่งความประทับใจจากการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณ Impact Arena กรุงเทพมหานคร ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งหลังจากจบการประกวดไปเพียงไม่กี่วัน ทางกองประกวด Miss Côte d'Ivoire หรือโคมิชิ ที่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ของประเทศโกตดิวัว ก็ได้ร่อนจดหมายประกาศด่วนที่สุดออกมา ชนิดที่ว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยค่ะ เรื่องของเรื่องคือ ทางคณะกรรมการโคมิชิ ได้ออกมาแสดงความเสียใจและประกาศอย่างเป็นทางการว่า โอลิเวีย ยาเซ่ สาวงามผู้เพียบพร้อม ดีกรีมิสโกตดิวัว สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นตัวแทนประเทศเข้าร่วมชิงมงกุฎในปีนี้ ได้ตัดสินใจถอนตัวจากตำแหน่งและพันธกิจทั้งหมดที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ เพราะการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นด้วยเหตุผลส่วนตัวของเธอเอง โดยทางกองประกวดไม่ได้ขยายความเพิ่มเติม แต่ผลกระทบที่ตามมาคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทันที ความพีคที่สุดของเรื่องนี้คือ การประกาศสละสิทธิ์ครั้งนี้ส่งผลให้โอลิเวีย ยาเซ่ต้องพ้นจากตำแหน่ง Miss Universe Africa and Oceania สองพันยี่สิบห้า หรือตำแหน่งควีนทวีปแอฟริกาและโอเชียเนียโดยทันที เรียกว่าตำแหน่งที่เพิ่งได้รับมาอย่างภาคภูมิใจนั้น เธอตัดสินใจไม่ไปต่อ และเพื่อเป็นการยืนยันเจตนารมณ์ที่แน่วแน่นี้ โอลิเวียจะต้องดำเนินการส่งคืนสายสะพายหรือ sash ประจำตำแหน่งควีนทวีปคืนกลับไปให้ทางองค์กร Miss Universe เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงร่วมกันอย่างเป็นทางการ ทางโคมิชิจึงได้แจ้งเรื่องนี้ตรงไปยังองค์กรแม่ Miss Universe ให้รับทราบแล้วว่าตัวแทนของเขาขอสละทุกอย่างที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งประกาศฉบับนี้ลงนามและประกาศออกมาณกรุงเทพมหานครในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เองค่ะ ถือเป็นการปิดฉากเส้นทางนางงามจักรวาลในครั้งนี้ของโอลิเวียอย่างน่าใจหาย แต่เราก็คงต้องเคารพการตัดสินใจของเธอนะคะ และช็อกเพิ่มอีกเด้ง เพราะบัดนี้เรื่องราวมันยิ่งบานปลายใหญ่โตไปกันใหญ่แล้วค่ะ หลังจากที่มีข่าวนางงามสละตำแหน่งไปหมาดๆ ตอนนี้กระแสข่าววงในที่แรงยิ่งกว่าพายุลูกใหญ่ ก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ที่ทำเอาแฟนคลับนางงามทั่วโลกต้องนั่งไม่ติดเก้าอี้ เพราะตอนนี้มีประเทศระดับตัวแม่ และประเทศที่น่าจับตามองตัดสินใจไม่ต่อลิขสิทธิ์กับกองแม่ Miss Universe เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดา แต่เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการสุดๆ โดยเฉพาะสองประเทศที่คุณถามมาอย่างฝรั่งเศสและกานา เรื่องราวมันเข้มข้นชนิดที่ว่าต้องขยายความให้เห็นภาพชัดๆเลยค่ะ เริ่มที่ทางฝั่งยุโรปอย่างฝรั่งเศสหรือว่าฟรานซ์ก่อนเลยนะคะ ต้องบอกว่านี่คือเรื่องช็อกระดับโลก เพราะฝรั่งเศสคือประเทศที่มีประวัติศาสตร์นางงามที่แข็งแกร่ง และมีความเป็นชาตินิยมสูงมาก ปกติแล้วองค์กร Miss France นั้นมีความเข้มข้นและมีมาตรฐานของเขาที่เป๊ะปังสุดๆ แต่สาเหตุที่ทำให้เกิดการแตกหักถึงขั้นไม่ต่อลิขสิทธิ์เนี่ย แววมาว่าเป็นเรื่องของทิศทางและเงื่อนไขของกองแม่ยุคใหม่ ที่ไม่สอดคล้องกับแนวทางดั้งเดิมของทางฝรั่งเศสเขาค่ะ โดยเฉพาะเรื่องค่าลิขสิทธิ์ที่พุ่งสูงขึ้น และกฎระเบียบใหม่ๆ ที่ทางฝรั่งเศสอาจจะมองว่ามันเยอะเกินความจำเป็น หรืออาจจะรู้สึกว่าส่งไปแล้วไม่ได้รับการปฏิบัติที่สมน้ำสมเนื้อ การที่ฝรั่งเศสถอนตัวจากลิขสิทธิ์เดิมแบบนี้ มันหมายความว่าเราอาจจะไม่เห็นสาวงามจากเวทีมิสฟรานซ์ต้นตำรับมาเดินเฉิดฉายบนเวทีจักรวาลอีกแล้ว หรือถ้าจะมีตัวแทนมา ก็อาจจะเป็นการตั้งกองประกวดใหม่แยกออกมาต่างหาก ซึ่งความขลังมันอาจจะลดลงไปเยอะเลยละค่ะทำเอาแฟนๆสายสะพายฝรั่งเศสใจหายไปตามๆกันเลย ข้ามมาที่ฝั่งแอฟริกากันบ้างกับประเทศกานาที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน และเป็นตัวแทนที่แข็งแกร่งของทวีปแอฟริกามาตลอด การที่กานาตัดสินใจไม่ไปต่อกับ Miss Universe ครั้งนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่ซ่อนอยู่ใต้พรมอย่างชัดเจนเลยค่ะ หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของความคุ้มค่าและภาระทางการเงิน เพราะอย่างที่เราทราบกันว่าการถือลิขสิทธิ์นางงามยุคนี้ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล ทั้งค่าประมูลลิขสิทธิ์ ค่าเตรียมตัวนางงาม ค่าชุด ค่าเดินทาง แต่ผลตอบแทนหรือการเข้ารอบลึกๆ กลับดูเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญสำหรับหลายประเทศทำให้ทาง เอ็น ดี ของกานาอาจจะมองว่า สู้ถอยออกมาพักก่อน หรือไปทุ่มเทกับเวทีอื่นที่แฟร์กว่าน่าจะดีกว่า การขาดหายไปของกานาบวกกับดราม่าของโกตดิวัวที่เพิ่งเกิดขึ้น มันทำให้สถานการณ์ของโซนแอฟริกาดูน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าพวกเขากำลังส่งสัญญาณประท้วงอะไรบางอย่างไปยังกองแม่หรือเปล่า ว่าถ้ายังบริหารจัดการแบบนี้ พวกเราก็คงไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะ สรุปบรรยากาศตอนนี้คืออึมครึมมากค่ะ การที่ประเทศใหญ่อย่างฝรั่งเศส และประเทศที่เต็มไปด้วย passion อย่างกานาพร้อมใจกันเทลิขสิทธิ์แบบนี้ มันเหมือนเป็นโดมิโนที่อาจจะส่งผลกระทบให้ประเทศอื่นๆ เริ่มลังเลตามไปด้วย ต้องรอดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะว่าทางองค์กร Miss Universe จะแก้เกมนี้ยังไง เพราะถ้าเสียฐานเสียงสำคัญไปเรื่อยๆ แบบนี้ บัลลังก์จักรวาลอาจจะสั่นคลอนได้ง่าย ๆ เลยนะคะเนี่ย
วงการนางงามตอนนี้เรียกว่าไฟลุกแบบไม่มีพักเลยจริงๆ เพราะล่าสุดสดๆร้อนๆ ต่อจากข่าวช็อกโลกของมิสโคตดิวัว ก็มีอีกหนึ่งสาวงามจากฝั่งยุโรป ที่ตัดสินใจประกาศลาออกจากตำแหน่งตามมาติดๆ นั่นก็คือ Miss Universe Estonia สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งข่าวนี้นับเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนๆ นางงามหนักมาก เพราะปกติแล้วสายสะพายเอสโตเนียจะเป็นสายเงียบๆ เรียบๆ ไม่ค่อยมีดราม่าอะไรหวือหวา แต่ครั้งนี้เธอกลับออกมาเคลื่อนไหวแบบสายฟ้าแลบทำเอาไทม์ไลน์แทบแตกเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องมันเริ่มทะแม่งๆ หลังจากจบการประกวดที่กรุงเทพไปหมาดๆนี่แหละค่ะ จู่ๆทางตัวแทนสาวงามจากเอสโตเนียก็ได้ออกมาประกาศเจตนารมณ์ที่ชัดเจนมากๆ ว่าเธอขอลาออกจากตำแหน่ง Miss Universe Estonia สองพันยี่สิบห้า อย่างเป็นทางการ โดยการลาออกครั้งนี้ไม่ได้เป็นการลาออกธรรมดา แต่เป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดชนิดที่ว่า ไม่ขอข้องเกี่ยวกับพันธกิจใด ๆ ของกองประกวดอีกต่อไป ซึ่งเหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย แม้จะมีการอ้างเรื่องเหตุผลส่วนตัวคล้ายๆกับเคสก่อนหน้า แต่ขาเมาส์วงในต่างจับตามองกันตาเป็นมันเลยค่ะว่า มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่นอน เพราะจังหวะเวลามันช่างประจวบเหมาะเหลือเกิน กับการสละตำแหน่งของโคดิวัว และข่าวการไม่ต่อลิขสิทธิ์ของฝรั่งเศสกับกาน่า มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาโดมิโนที่ล้มต่อกันมาเป็นทอดๆ ลองนึกภาพตามนะคะว่าการที่นางงามคนหนึ่งที่อุตส่าห์ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ฟิตหุ่น ฝึกเดิน ฝึกตอบคำถาม จนคว้าตั๋วมาประกวดเวทีระดับจักรวาลได้ แต่สุดท้ายกลับเลือกที่จะเทตำแหน่งทิ้งไปดื้อๆ หลังจบงานทันทีแบบนี้ มาสะท้อนให้เห็นว่าเธออาจจะไปเจออะไรบางอย่างในกองประกวด หรือรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของฉันหรือเปล่า บางกระแสก็ลือกันหึงเลยค่ะว่า อาจจะเป็นเรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นธรรม หรือการดูแลที่ไม่ทั่วถึงที่ทำให้เธอรู้สึกถอดใจ และเลือกที่จะเดินออกมาเองดีกว่าต้องทนอยู่ใต้อาณัติสัญญาที่เธอไม่สบายใจ ซึ่งการลาออกของเอสโตเนียในครั้งนี้ ยิ่งเป็นการสุมไฟให้ดราม่าหลังเวที Miss Universe สองพันยี่สิบห้า ร้อนแรงขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรตอนนี้ดูสั่นคลอน และเต็มไปด้วยคำถามจากแฟนนางงามทั่วโลกว่า ตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังม่านการแสดงที่สวยหรูนั้น
บรรยากาศในโลกโซเชียลตอนนี้ต้องบอกว่าเดือดปุดๆ ยิ่งกว่าลาวาเลยค่ะ หลังจากที่มีข่าวการสละตำแหน่งออกมา คอมเมนต์จากแฟนๆ นางงามทั่วสารทิศหลั่งไหลเข้ามาแบบถล่มทลาย และทิศทางของกระแสสังคมไปในทางเดียวกันเกือบทั้งหมด ชนิดที่ว่าเอกฉันท์มากๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทุกคนต่างพากันเข้ามาชื่นชมการตัดสินใจของมิสก็อตเดดิโวกันแบบไม่ขาดสาย เริ่มจากความรู้สึกแรกที่แฟนๆ มีต่อเธอนะคะ ส่วนใหญ่ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเลิศมาก และทำถูกต้องแล้ว หลายคนมองว่าเธอคือผู้ที่เหมาะสมกับมงกุฎ Miss Universe ตัวจริง ที่ถูกมองข้าม หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรจะได้จับมือเป็นสองคนสุดท้าย ไม่ใช่ถูกปัดตกไปอยู่ที่สี่แบบค้านสายตาคนดูทั่วโลกแบบนี้ แฟนคลับชาวไทยหลายคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ด้วยความเสียดายว่า เธอทำการบ้านมาดีมาก พยายามเรียนรู้ความเป็นไทย ปรับตัวเข้ากับเจ้าภาพได้น่ารักสุดๆ และทำผลงานในรอบ final ได้ประจักษ์แจ้ง จนไม่มีใครกล้าค้านถ้าเธอจะมง แต่ผลที่ออกมากลับทำให้รู้สึกว่าความยุติธรรมมันหายไป ดังนั้นการที่เธอเลือกที่จะไม่ไปต่อและคืนตำแหน่งคืนสายสะพายไป จึงเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่า สมศักดิ์ศรี และเป็นการรักษาเกียรติของตัวเองที่ดีที่สุด เพราะเวทีที่ไม่ให้เกียรติความสามารถของเธอ เธอก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติตอบ บางคนเปรียบเทียบแรงๆเลยว่า เหมือนคืนรางวัลที่ไม่คู่ควรทิ้งไปซะ ดีกว่าต้องทนอยู่กับความรู้สึกที่ไม่แฟร์ ในขณะเดียวกัน กระแสความไม่พอใจต่อองค์กรและผู้บริหารอย่างราอูลก็รุนแรงมากค่ะ คอมเมนต์จำนวนมากวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกองประกวดในปีนี้ว่า จักรวาลสิ้นแล้ว และมองว่าเวทีเสื่อมมนต์ขลังลงไปทุกที เพราะดูเหมือนจะเน้นเรื่องธุรกิจมากเกินไป จนละเลยคุณภาพและความโปร่งใสในการตัดสิน หลายคนตั้งข้อสังเกตเรื่องผลการตัดสินว่า ดูเหมือนจะล็อกมงให้กับเจ้าของและเจ้าภาพ โดยไม่ได้ดูหน้างานจริง ทำให้แฟนๆ รู้สึกว่านางงามที่มีศักยภาพสูงๆ หลายคน กลายเป็นแค่ตัวประกอบที่มาสร้างสีสัน แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับอำนาจเงินและคอนเน็กชัน บางคอมเมนต์ถึงขั้นบอกว่า ดีแล้วที่รีบออกมา จะได้ไม่ต้องไปพัวพันกับธุรกิจสีเทาหรือสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่แฟนๆ กังวลกัน และยังมีการแซะเบาๆ ด้วยความสะใจว่า นี่คือเสียงที่ดังที่สุดที่ตบหน้ากองประกวดฉาดใหญ่ ให้รู้ว่านางงามเขาก็มีทางเลือกและมีศักดิ์ศรีของเขาเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีการพาดพิงไปถึงวีนาตัวแทนสาวไทยด้วยนะคะ แฟนๆ หลายคนเริ่มยุส่งว่า อยากให้วีนาถอนตัวตามออกมาเหมือนกัน ไม่อยากให้ไปทำงานให้กองประกวดนี้แล้ว เพราะรู้สึกสงสารที่ต้องไปเป็นรอง และอาจจะถูกใช้งานเพื่อ support คนมง ทั้งที่ศักยภาพของวีนาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านั้นเลย บ้างก็แนะนำให้ก็อตเดดีวัวย้ายค่าย ไปประกวดเวทีคู่แข่งอย่าง เอ็ม จี ไอ Miss Grand International เพราะเชื่อว่าบอสณวัฒน์น่าจะตาถึงและให้ความยุติธรรมได้มากกว่า หรือไม่ก็กลับไปยืนสวยๆ ในฐานะรอง Miss World ที่ดูทรงคุณค่ามากกว่า สรุปภาพรวมของคอมเมนต์คือ ทุกคนพร้อมใจกันเทเวทีจักรวาล และหันมา support มิสก็อตเดดิวัวอย่างเต็มที่ โดยมองว่าการลาออกครั้งนี้คือการกู้ศักดิ์ศรีคืนมา และเป็นการกระทำที่เท่ และได้ใจแฟนนางงามไปแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ